ครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของงาน interior ของโครงการ iBridge View ครับ ว่าแนวความคิดในการทำงาน interior เราเนี่ยเรามีแนวความคิดยังไง แล้วก็ในการออกแบบของตัวของบ้านที่โครงการ iBridge View เนี่ยเรามีความคิดจากไหน อันดับแรกครับ เราใช้วิธีนี้ครับว่าเราจะใช้วิธีทำการออกแบบงานตกแต่งภายในก่อน คืองาน interior ทั้งหมดเราจะออกแบบไว้ก่อน ฟังก์ชันในการใช้งานภายในบ้านเราจะกำหนดขึ้นมาก่อน ว่าเราอยากได้กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำ แล้วก็ใช้พื้นที่ใช้สอยมีอะไรบ้างครับ สิ่งหนึ่งที่เรายึดก็คือว่าตัวเวลาเราทำงาน interior เวลาเราจะสร้างบ้านหนึ่งหลัง เราจะใช้วิธีการอย่างนี้ครับว่า เราออกแบบภายใน มุมมองของงาน interior เนี่ยงานภายในของตัวอาคารเนี่ยมุมมองเนี่ย ไม่ว่าจะนั่งตรงจุดไหนของตัวอาคาร เราอยากเห็น ความโปร่งโล่งและก็สบาย เราอยากเห็นวิวข้างนอกครับ ซึ่งเราใช้หลักการนี้ในการออกแบบที่ iBridge View จะสังเกตไม่ว่าบ้านหลังไหนทุกหลังด้วยซ้ำไปครับที่เราทำงานอยู่ข้างในจะมีกระจกมากมาก แล้วก็มีพื้นที่ ในการ ทำกิจกรรมแต่ละมุมแต่ละจุด ให้สอดคล้องระหว่างงานภายในกับภายนอกให้สอดคล้องกัน แล้วก็การใช้งานที่สะดวกสบาย ประกอบกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ เราก็จะใช้วัสดุที่ มีมาตรฐาน แล้วก็มีความเป็น ความคงทนเป็นคุณภาพที่ ยอมรับในการก่อสร้างในวงการก่อสร้างครับ ตั้งแต่ฐานรากจนถึงหลังคา ไม่ว่าจะเป็นงาน เจาะเข็ม งานทำฐานราก ระบบ on beam แล้วก็ตัวของงานก่องานฉาบ งานก่อเราใช้เป็นอิฐมวลเบาของคิวคอน แล้วก็ไอตัว เทคนิคในการใช้ในการทำงานเพื่อที่กันแตกร้าว crack พวกนี้ครับเราจะให้ความสำคัญมาก แม้แต่ตัวหลังคาหลังคาเนี่ยเราก็เน้นว่าเราต้องใช้ของคุณภาพ ถึงแม้ว่ามันจะมีราคาแพงหน่อย แต่ว่ามันให้ คุณค่าในเรื่องของ ตัวอาคารแล้วก็ตัวของบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่เราใช้ที่เราเลือกเป็นของ SCG อย่างเป็นของรุ่นเพทิตอย่างเงี้ยครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าบ้าน ทุกหลังที่เราทำงานจะมีความ เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าบ้านเนี่ยเย็น แล้วก็มีความโปร่งโล่งแล้วก็สบายครับ มาคุยเรื่องของแนวความคิดในการออกแบบที่ iBridge View ให้ฟังประมาณนี้ครับ